ตั้ง
ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศนะคะ รถ
อ๋อนู่นก้าวดูดู
เยอะมากเลยโอ้โอ้โอ้เบรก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 
ดูถนนดู
รถเยอะมากเลย
ไหนเห็นไหม
โอ้ย
พอดู ดูข้างหน้าเลย โอ้โหโคตรสวยอ่ะ แบบเป็นพื้นที่โล่งๆแล้วมีป่าเต็ม
แถวนี้คือเขาเรียกว่า
กล้องมองไม่เห็น
อะไรไม่รู้นะ เป็นทาง
นั่นคือพื้น
มาจาก
ของโลกเราสินะ
ตาพระยา
พูดงั้นไม่มีใครได้ยินหรอก
สถานที่ท่องเที่ยว
พูดดังๆ
ดูบรรยากาศข้างทางนะคะ
ไม่ ตั้งรัก
บรรยากาศ
ลองเล่นไป เดี๋ยว
บรรยากาศน่ากลัวมาก
ตายละ
อันนี้ลงเขา ลงเขา รถก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มันไหล มันไหลใช่ไหม
อุ้ยรู้จักดี
โอ้
ตอนนี้เราเดินทางประมาณสามสิบ
อะไร
สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้องไปช้าๆนะ ไม่งั้นอันตรายทุกคน
ซึ่งตอนนี้ ที่ ก็ได้เยอะสุดๆไปเลย
ทุกคนเห็นรถไหม
เฮ้ยทำไมหูอื้อวะ
เห็นหมอกไหมทุกคน หมอก
เฮ้ย เออ
เออ หูอื้อจริง
อยู่ที่สูง
เออว่ะอือจริงด้วย
นี่มันทางไหนวะ
หูอื้อ
ทางไอ้
เฮ้ย
ปักธงชัยสมัยก่อน ไปอย่างนั้นนะ
อ้าว
โว้ว
ทางสระแก้ว